คุณหมอว่าเหลือแค่เซนเดียวนะครับ คือจะไม่สามารถเดินได้แล้วนะครับผม สวัสดีครับ ผมเอ็มนะครับ อภิชาติสุชาฎานะครับ ผมเชื่อพระเจ้ามาประมาณ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ทำงานกับบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งครับผม ก่อนเชื่อพระเจ้าเนี่ยผมเป็นคนที่ค่อนข้างใจร้อนนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยยอมคน ไม่ค่อยยอมอะไรง่ายๆเลยนะครับ และเป็นคนที่ไม่ค่อยรับฟังคนอื่นนะครับ คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ถูกเสมอนะครับ เที่ยวกลางคืนนะครับ แล้วก็เล่นการพนัน จึงมีปัญหาแล้วก็มีเรื่องเนี่ยชกต่อยอยู่บ่อยครั้งด้วยนะครับ สมัยนั้นครับผม ผมมาโบสถ์ได้อย่างไรใช่ไหมครับ คุณลุงและคุณป้านะครับ ได้มีโอกาสได้ชวนคุณพ่อคุณแม่นะครับ ไปโบสถ์นะครับ ผมก็เลยมีโอกาสได้ตามไปนะครับ โดยที่เราก็ไม่รู้ว่าโบสถ์คืออะไรนะครับ แล้วก็พระเจ้านี่คือใครเป็นยังไงนะครับ ผมก็ไม่ได้เปิดใจนะครับ ที่จะสนใจเรื่องของพระเจ้านะครับ แถมบางครั้งยังรู้สึกต่อต้านด้วยนะครับ แต่เมื่อได้มาโบสถ์อย่างต่อเนื่องนะครับ นานๆเข้าเนี่ยได้ฟังคำเทศนาจากพระเจ้านะครับได้สัมผัสกับเพื่อนคริสเตียนด้วยกันนะครับ ผม ก็ได้รับพระเจ้านะครับ เข้ามาในชีวิตโดยอย่างที่ไม่รู้ตัวเลยนะครับ ดังนั้นเวลาที่เกิดปัญหาในชีวิตเนี่ยครับ ผมจึงเริ่มอธิษฐานนะครับ เพื่อที่จะให้พระเจ้าช่วยนะครับ ผมเริ่มมีประสบการณ์นะครับ กับการที่พระเจ้าอวยพรนะครับ แล้วก็พระเจ้าเป็นผู้ตอบคำอธิษฐานนะครับ และพระองค์นะครับ ก็เริ่มเป็นจริงในชีวิตมากขึ้นเรื่อยๆครับ พระพรที่ได้รับนะครับ เพื่อพระเจ้าเข้ามาชีวิตนะครับ เมื่อเมื่อได้เชื่อพระเจ้าแล้วเนี่ยผมเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเปลี่ยนแปลงขึ้นนะครับ เป็นคนที่ถ่อมใจมากขึ้นนะครับ แล้วก็ยอมรับฟัง ผู้อื่นนะครับ รับฟัง พระเจ้านะครับ ที่จะให้พระเจ้าเนี่ยเข้ามาเปลี่ยนจิตใจของเรานะครับเริ่มอ่านคำเทศนานะครับผม แล้วก็คำฟังสอนพระวจนะของพระเจ้านะครับ ผมเนี่ยเลิกเที่ยวกลางคืนนะครับ เลิกเล่นการพนันนะครับผม เพราะว่าพระคุณนะครับของพระเจ้าอย่างแท้จริงครับ ขอบคุณพระเจ้าที่ใช้สิ่งนี้นะครับ มาขัดเกลาจิตใจของผมนะครับ จิตใจของผมเนี่ยเปลี่ยนนิสัยของผมให้เป็นคนใหม่นะครับ ให้เป็นคนที่ใจเย็นนะครับ แล้วก็ยอมรับฟังผู้อื่นมากขึ้นจริงๆครับ ก็มีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งนะครับที่เปลี่ยนชีวิตผมนะครับก็ มีการทะเลาะวิวาท เกิดเหตุจากคู่กรณีนะครับ ใช้ใช้มีดนะครับฟันมาที่ขานะครับผมได้ไปโรงพยาบาลนะครับแล้วก็เย็บไปประมาณสี่สิบเข็มนะครับแล้วก็ คุณหมอว่าเหลือแค่เซนเดียวนะครับคือจะไม่สามารถเดินได้แล้วนะครับผมก็รู้สึกว่า พระเจ้าทรงทรงดูแลเราแล้วก็พระเจ้าพยายามที่จะบอกเราแล้วก็พยายามอยากให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเองและผมเชื่อว่าสิ่งนี้แหละที่พระเจ้าช่วยเหลือผม สิ่งที่พระเจ้าอวยพรนะครับผม คือตอนนี้นะครับก็เราอยู่ในสถานการณ์ปัจจุบันที่ค่อนข้างวิกฤตมากนะครับแล้วก็ ทุกคนเนี่ยมีผลกระทบนะครับต่อโควิด สิบเก้า นี้นะครับแต่พระเจ้าก็ยังอวยพรผมและครอบครัวนะครับ พระเจ้าทรงอวยพรเรื่องหน้าที่การงานนะครับในตอนนี้นะครับซึ่งบริษัทของผมเองเนี่ยนะครับไม่ได้ลดเงินเดือนของพนักงานนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการจ้างพนักงานออกหรือว่าหยุดการทำงานนะครับ แล้วก็ในปีที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทนะครับยังให้โบนัสนะครับถึงสองครั้งนะครับในหนึ่งปีนะครับผมแล้วก็ ปรับเงินเดือนของข้าพเจ้าขึ้นด้วยนะครับก็อยากจะขอบคุณพระเจ้าในตรงนี้ครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากหนุนใจ ผู้ที่เชื่อนะครับและผู้ฟังที่ยังไม่เชื่อในพระเจ้านะครับ ว่าพระเยซูของเรานะครับทรงดูแลเราอยู่เสมอนะครับไม่เคยทอดทิ้งเรานะครับ ขอให้เรากล้าที่จะเปิดใจนะครับและไว้วางใจในพระเจ้านะครับ และเชื่อในพระองค์นะครับและพระองค์จะทรงดูแลเราครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ